ภาพล่าสุดบุ๋มปนัดดาท้อง9เดือน ถามกลับแม่หม้ายผิดหรอที่มีรักครั้งใหม่ จบเรียบร้อยสำหรับคำใบ้ดาราดังกำลังตั้งท้องและใกล้คลอด2ราย อายุ 30 กว่ากับ 40 กว่า โดยรายของซาร่าโฮเลอร์วัย 35 ปี ได้ออกมาโพสต์คลิปเฉลยไปก่อนหน้านี้แล้ว ว่าตนเองท้องจริง และล่าสุดบุ๋มปนัดดาดาราวัย 46 ปีเปิดใจครั้งแรก เคลียร์ปมกระแสข่าวลือดาราอายุ 40 กว่าตั้งท้องใกล้คลอด แต่ไม่มีใครรู้โดยบุ๋มยอมรับว่าตนเองท้องจริง 9 เดือนแล้ว และจะคลอดในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งบุ๋มปนัดดาพูดในรายการตกมันบันเทิงว่าตนท้องจริง ท้องแบบธรรมชาติ ที่ไม่เคยเปิดเผย เพราะผู้หญิงอายุ 40 กว่า และตั้งท้องมีความเสี่ยงเยอะมาก เมื่อตอนที่รู้ว่าตนเองตั้งท้องได้ 4 เดือนกว่า ตอนแรกคิดว่าวัยทองหรือเปล่า นอกจากนี้ทางด้านฝ่ายชายก๊อตอาทิตย์ก็ตั้งใจอยากมีลูกไม่ได้พลาด ตอนที่หมอบอกว่าท้องเราคิดก่อนเลยว่าจะทำงานยังไง ลูกจะสมบูรณ์ไหม ซึ่งต้องส่งผลเลือดไปเช็คที่อเมริกา เพื่อให้ดูว่าแข็งแรงสมบูรณ์ไหม พอทุกอย่างผ่านไปได้น้องแข็งแรง เราก็แค่ลุ้นต่อว่าท้องจะใหญ่เมื่อไหร่ จนกระทั่ง 7-8 เดือนก็ไม่มีใครทักเลยว่าท้อง จนมาลอยกระทงที่ผ่านมา ทักว่าท้องกัน แล้วพออัลตราซาวด์หน้าลูกชายหน้าไปทางสามีเขาก็ดีใจใหญ่ ส่วนน้ำหนักบุ๋มขึ้นมา 1 กิโลเอง เป็นการตั้งท้องลูกคนที่2ของตนเองค่ะ ทั้งนี้บุ๋มยังได้โพสต์ข้อความว่าพรุ่งนี้ 22 พฤศจิกายนคลอดนะคะ ได้ลูกชายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจและความเข้าใจนะคะ ตอนนี้ขอเตรียมตัวคลอด พร้อมกับใจที่สบายๆไร้ดราม่านะครับ พอแล้วเนาะด้านเรื่องราวดราม่าที่มีคนมาแซะใน IG บุ๋มปนัดดาเผยว่าตกใจมาก อย่างเรื่องแต่งงานเป็นรายการหนึ่งสัมภาษณ์ เมื่อตอนที่เราท้อง 5 เดือน นานมากแล้ว แต่รายการเพิ่งมา on air แล้วคนก็มาด่าเรื่องแต่งงานใหม่ มาด่าเราแรงๆคำพูดเหล่านี้ ไม่ต้องมองบุ๋มเป็นดาราก็ได้ มองเป็นคนทั่วไป การที่แม่ม่ายคนหนึ่งจะมีผู้ชายมาขอแต่งงาน บุ๋มผิดอะไร ถ้าบุ๋มไม่ได้แย่งผัวคนอื่นบุ๋มก็เป็นเมียน้อยเขาไปทำตัวไม่ดี แต่การเป็นแม่ม่ายไม่ได้ผิดอะไร ผิดด้วยหรอที่แม่ม่ายมีความรักใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากตกมันบันเทิงค่ะ และเรียบเรียงข่าวจากไทยนิวออนไลน์ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ